เราไปที่พิมายกันหน่อยแล้วกันนะครับ ไปคุยกับท่านปลัดอำเภอ
ค่ะ
ท่านปลัดอาวุโสนะครับ ท่านเศรษฐีแพรกนัททีนะครับ สวัสดีครับท่านปลัดครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ท่านปลัดครับ
ครับผม
เห็นว่าน้ำล้อมที่ว่าการอำเภอแล้วเหรอครับท่านครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ เมื่อคืนนะครับ ติดต่อเนื่องถึงตอนเช้ามืดเนี่ยมวลฝนครับตกขึ้นมาครับทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มอย่างสูงเลยครับ
อันนี้ก็คือนอกจากน้ำที่มาจากเขื่อนแล้วเนี่ยลงแม่น้ำมูลไปผ่านพิมายแล้วยังมีฝนตกมาเติมอีก
ใช่ครับ
ตกหนักไหมท่าน
ตอนนี้เฉลี่ยที่ 44 ครับ ทั้งอำเภอพิมายครับ 44 มิลครับ
44 10 14หรือ44ท่าน
44 ครับ
44มิลลิเมตรนะครับที่ตกลงมา
ครับผม
ถึงตอนนี้ยังตกไหมครับท่าน
ตอนนี้ครึมๆครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับ
อ๋อแล้วสถานการณ์ตอนนี้พิมายนี่มีกี่ตำบลนะครับ
อืม
พิมายมีทั้งหมด 12 ตำบล 213 หมู่บ้านครับ
ท่วมหมดไหมครับท่านครับ
อืม
ตอนนี้ท่วม 12 ตำบล 132 หมู่บ้านครับ
จาก 213 132นะ
ท่วมทั้งหมดเลยนะคะ มีจุดไหนที่ดูแล้วแบบยังน่าเป็นห่วงบ้างคะ
ครับ มีหลายจุดครับ จุดแรกก็
ค่ะจุดไหนบ้างคะ
หมู่ 14 ตำบลในเมืองครับ นะครับแล้วก็มีหมู่
ครับ
4 ตำบลในเมือง นะครับ 2 จุดนี้เพราะว่ามีแม่น้ำพาดผ่านหลายสายครับ
ครับ
ตอนนี้น้ำท่วมหมู่บ้านอย่างหนักพอสมควรครับ
น้ำสูงขนาดไหนครับที่สูงสุดครับที่ผ่านชุมชนหมู่บ้านนี่ครับ
อ๋อ ขออนุญาตนำเรียนแบบนี้นะครับ ว่านับจากพื้นถนนนะครับ ตอนนี้สูงอยู่ที่ประมาณ 80 จนถึงเมตร 20นะครับ ความสูงของน้ำ
โอ้ นี่จากถนนเลยนะซึ่งถนนจะสูงกว่าบ้านชาวบ้านทั่วไป
ใช่ครับ
อืม
เพราะ
ใช่ครับ
ค่ะ
งั้นบ้านก็น่าจะต้องสูงเกือบ2 เมตรแต่ถ้างั้นบางจุดนะครับท่านครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
อันนี้คือที่อยู่ริมแม่น้ำแล้วกับลำแม่น้ำที่ผ่านเข้าไปไหมครับ
ใช่ครับ บริเวณชาวบ้านที่บ้านเรือนราษฎรที่อยู่ริมแม่น้ำครับ ที่ผมนำเรียนไปครับ
ท่านให้ภาพนิดหนึ่งครับท่านครับว่าถ้าเราบอกว่าหลักๆแม่น้ำมูลเนี่ยจะไหลผ่านตัวอำเภอพิมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ทีนี้ไอ้ลำต่างๆเนี่ยมันไปรวมกันที่พิมายยังไงมันไปลงมูลก่อนแล้วก็ผ่านเข้าตัวเมืองไปหรือว่ามันผ่านไปทั้งหมดเลยทั้ง 3-4 ลำเนี่ยครับ
3-4 ลำนะครับ คือเป็นอย่างนี้ครับ คือไม่ใช่ว่ารวมที่ลำน้ำมูลที่มาที่พิมาย
ครับ
คือหมายความว่าอาทิเช่นลำเชียงไกรนะครับ ลำแชะ
ครับ
ลำมูลบนแล้วก็ ลำตะคองนะครับ ลำพระเพลิงเนี่ยน้ำก็ปล่อยระบายมาตามขั้นตอนนะครับ
ครับ
แต่แล้วเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยอาจจะเจอที่อำเภออื่นก่อน เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยน้ำทุกสายเนี่ยก็จะไหลรวมลงนะครับ
ครับ
สู่ที่อำเภอพิมายที่แม่น้ำมูล นะครับเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
แต่ว่าอยู่ที่ว่าน้ำแต่ละสายที่มาเนี่ยจะมาช้ามาก่อนมาหลังเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
<laughs> คล้ายๆกับที่อุบลเหมือนกันตั้งกันใช่ไหมท่านฮะ
ใช่ครับผม
เกิดเป็นแหล่งรวมน้ำจากทุกลำแล้วก็มาเจอกันเนี้ยแล้วก็คือพอมาเจอกันเสร็จปั๊บก็ไหลเข้าตัวพิมายเลย
ใช่ครับ
ทีนี้ก็พิมายก็เจอมานี่ผมว่าระลอกที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
คือตอนนี้ใช้คำว่ารอบที่2ครับ
รอบที่สอง
อืม
น้ำหน้าเขื่อนพิมายตรงนั้นสูงขนาดไหนครับทดน้ำเราปล่อยดันน้ำได้ยังไงบ้างครับช่วยยังไงบ้าง
คือพิมายเนี่ยจะมีจุด2จุดนะครับเป็นเขื่อนระบายน้ำจุดแรกก็คือเขื่อนพิมาย ตอนนี้น้ำมูลหน้าเขื่อนพิมายนะครับสูงขึ้นมาเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 4-10 เซนนะครับ
ครับครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยอยู่ตรงที่หน้าเขื่อนพิมาย19เครื่อง เฉลี่ยวันหนึ่งครับจะสามารถผลักดันน้ำได้วันละ17ล้านลูกบาศก์เมตรที่หน้าเขื่อน
ครับ
นะครับ ส่วนแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเรียกว่าประตูระบายน้ำหาดแสงจันทร์เพิ่งก่อสร้างเสร็จประมาณ3ปีที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นจุดที่กั้นระหว่างลำจักรากับลำน้ำมูลนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้จักราสูงกว่าลำน้ำมูลอีกประมาณ14เซนตอนนี้ก็มีเครื่องผลักดันน้ำอยู่ประมาณ6ตัวก็ดันน้ำออกไปอีกทีนึงครับ
อืม
ครับ
เป็นราษฎรเดือดร้อน132หมู่บ้านนี่สักกี่คนครับท่านกี่ครัวเรือนได้
ตอนนี้ผมนำเรียนแบบนี้ว่า ถ้าน้ำเข้าในตัวบ้านตอนนี้อยู่ที่ประมาณ800หลังคาเรือน
ครับ
ส่วนน้ำล้อมรอบตัวบ้านเนี่ยก็เกือบๆอยู่ที่ประมาณ500-600หลังคาเรือนครับ
ค่ะ
อ๋อล้อมรอบน้ำไม่เข้าบ้านกับ800นี่คือจมอยู่ในน้ำเลย
อืม
ใช่ครับ
พื้นที่การเกษตรนะท่านเสียหายเยอะไหม
ตอนนี้ที่สำรวจมานะครับอยู่ที่ 110,000 ไร่รวมทั้งที่นาและก็ไร่มันสำปะหลังนะครับแต่ว่าการคาด
ค่ะ
อืม
การณ์ว่าจะเสียหายอยู่ที่ประมาณ 85,000 ไร่ครับ
อ๋อ
85,000 ไร่
ค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากพื้นที่การเกษตรแล้วเนี่ยค่ะเห็นว่าท่านผู้ว่าได้สั่งเรื่องของการเตรียมรับมือแล้วก็คุมเข้มเรื่องของดูแลโบราณสถานเนี่ยค่ะตรงนี้เราได้มี
ใช่ครับ
ปราสาทหินพิมายเออเป็นไงมันอยู่ใกล้ใกล้แม่น้ำมูลไหมท่านปราสาทหินเนี่ย
การดูแลอย่างไร
อ๋อคือโบราณสถานก็คืออุทยานประวัติศาสตร์พิมายแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือพิพิธภัณฑ์นะครับ
ครับ
พิพิธภัณฑ์เนี่ยซุ่มเสี่ยงมากครับเพราะว่าอยู่ติดกับลำน้ำมูลเลยครับ
อ๋อ
เมื่อเช้านี้น้ำขึ้นมาอีกประมาณ 10-15 เซนตรงบริเวณพิพิธภัณฑ์นะครับตอนนี้เขามีกระสอบทรายกั้นอยู่ นะครับกั้นอยู่สูงกว่าฝ่ายดินตลิ่งประมาณเกือบเมตรครับ
คือพูดง่ายๆว่า
แต่ว่า
เราก็ต้องทำวางกระสอบทรายปิดล้อมไว้ถูกไหมครับท่านครับแล้วก็น้ำก็ขึ้นมาสูงสูงอืม
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำอยู่2ตัวครับสูบน้ำตลอด24ชั่วโมงครับ
อืม
ครับ
ค่ะดูแล้วจากสถานการณ์สามารถรับมือได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ถามว่ารับมือได้ครับแต่ว่าก็ถือว่าหนักพอสมควรครับเพราะว่าเราเจอรอบที่2แล้วก็มี พายุฝนนะครับเพิ่มน้ำให้อีกครับตอนนี้ การช่วยเหลือก็ถามว่าตอนนี้เพียงพอไหมก็ยังขาดอยู่บางจุดครับอาทิเช่นพวกถุง
ค่ะ
ครับ
ยังชีพแล้วก็เครื่องดำรงชีพต่างๆนะครับ
เพราะมันน้ำท่วมนานนะท่านอันนี้ก็บางพื้นที่เนี่ยอยู่เป็นเดือนแล้วใช่ไหมครับถุงเดียวไม่พอ
ใช่ครับ ประมาณ นับถึงวันนี้นะครับก็ประมาณเดือนครึ่งแล้วครับ
เดือนครึ่งแล้วใช่ชาว
อืม
ครับผม
บ้านก็ออกแล้วการสัญจรออกจากบ้านจะไปข้างนอกไปติดต่ออะไรต่างๆเหล่านี้นี่เรามีเรือมีอะไรหรือมีรถช่วยนำส่งไหมครับท่านครับ
มีครับบางจุดที่ประสานมาทางศูนย์บัญชาการของอำเภอนะครับก็เราจะมี รถของในส่วนของทหารด้วยแล้วก็รถของสำนักงานปภ.จังหวัดนครราชสีมาได้มาสนับสนุนเป็นรถ6ล้อแล้วก็มีเรือพายแล้วก็มีเรือติดเครื่องครับคอยรับส่งที่เขาประสานมาเป็นบางจุดนะครับบางจุดที่ราษฎรสามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยเขาก็ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนแต่บางจุดที่หนักจริงๆเนี่ยเราจะมียุทโธปกรณ์คอยรับคอยส่งอยู่ครับ
ครับ อ๋อต้องการความช่วยเหลือเดินทาง
ตอนนี้ ครับ ครับตอนนี้ก็เลยขอนำเรียนอีกนิดนึงนะครับว่าตอนนี้มี ครัวพระราชทานเพื่อพึ่งพายางญาตินะครับตอนนี้อาหารที่ทำอยู่เนี่ยวันละ
ครับ
12,000 กล่องก็กระจายในส่วนของอำเภอพิมายด้วยแล้วก็อำเภอข้างเคียงอาทิเช่นอำเภอโนนสูงนะครับอำเภอชุมพวงอำเภอประทายเนี่ยเราก็ดูแลกัน
ครับ
เพื่อนบ้านเลยครับตอนนี้
เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเนาะตั้งครัวอยู่ที่พิมายนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
น้ำเริ่มมีปัญหาหรือยังครับน้ำเน่าเสียมีกลิ่นมีไหมครับท่านฮะ
ก็มีบางจุดครับมีบางจุดครับ อย่างที่ผมยกนำเรียนที่แรกว่าอย่างหมู่4ในเมืองนะครับ
อืมต้อง
แล้วก็หมู่4ในเมืองอันนี้เขาอยู่ติดกับลำจักราชนะครับมันก็มีน้ำบางส่วนเริ่มมีปัญหาแล้วครับอาจจะมีการเปลี่ยนสีบ้างครับผมแต่ว่า
ค่ะ หลัง
ถ้า ครับเชิญครับท่าน
เราก็มีคือตอนนั้นตรงจุดเนี่ยก็ยังถือว่ายังโอเคครับหมายว่ายังมีการถ่ายเทน้ำเพราะอยู่ติดลำน้ำอยู่
อืม
นะครับ
ถ้าเอาพื้นที่ตัวเมืองพิมาย น้ำท่วมหมดไหมหรือว่าขนาดไหนครับท่านครับในตัวเมืองเนี่ย
ครับผม คือถ้าผมต้องแยกแบบนี้นะครับใช้คำว่าเขตเศรษฐกิจก็คือตัวที่ตั้งของอุทยานแล้วก็พิพิธภัณฑ์นะครับ ตอนนี้น้ำแค่ล้อมรอบครับยังไม่ท่วมเข้าตัวเมือง นะครับเพราะเรามีการตั้งสูบน้ำเพื่อรักษาจุดนี้ไปก่อน
ครับ
ส่วนที่สองก็คือนอกเหนือจากเขตเศรษฐกิจตรงนี้นะครับก็คือว่า มีท่วมอยู่ครับแต่ว่าส่วนใหญ่นะฮะใช้คำว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นที่ทุ่งนาไร่มันสำปะหลังเป็นหลัก บ้านคนอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อกี้ว่าก็คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับ
อืม ครับครับก็แสดงว่าคือพื้นที่เศรษฐกิจเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ต้องท่วมด้วยสภาพที่ว่าลำน้ำมันผ่านทีนี้ก็สร้างพื้นที่ปิดล้อมนะครับแล้วก็สูบออกก็ยังสามารถปกป้องเอาไว้ได้ถูกไหมครับท่านฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเกิดมันแตกมันพังนี่น้ำเข้าหมดเลยเหมือนกันอันนี้จะประมาณเห็นภาพประมาณนี้นะครับแต่นี้เราป้องมัน
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ได้อยู่
แผน
ครับผม
อืม
ฟื้นฟูหลังจากนี้อะคะหลังจากที่สถานการณ์ถ้าเบาบางลงไปแล้วเราฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรหรือโบราณสถานอย่างไรบ้างคะ
คืออย่างโบราณสถานเนี่ยนะครับหลังฟื้นฟูเนี่ยผมคาดการณ์ว่าโบราณสถานเนี่ยเราไม่กระทบแน่นอนนะครับเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ของโบราณสถานสองในเรื่องของนะครับใช้คำว่าทุ่งนาไร่มันสำปะหลังนะครับอันนี้เราก็ณขณะเนี้ยเราทำควบคู่ไปด้วยน้ำท่วมด้วยเราก็สำรวจความเสียหายไปด้วยเพื่อเตรียมการเวลาหลังน้ำลดปุ๊บเนี่ยเราสามารถเยียวยาช่วยเหลือตามระเบียบราชการได้ นะครับ
อืม
ค่ะ
นะครับงั้น ถ้าดูจาก ปริมาณน้ำฝนถ้าฝนวันนี้เข้าใจว่าไม่น่าจะเกินวันนี้จากคำพยากรณ์วันนี้พรุ่งนี้น้ำฝนจากฟ้าหมดไปก็จะเหลือแต่เพียงน้ำที่ถูกปล่อยมาจากอ่างเก็บน้ำกับเขื่อนถูกไหมครับท่านปลัดครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เราขอให้เบาๆชะลอมาบ้างไหมหรือเขาบอกว่าปล่อยมาแล้วนะทางโน้นเตรียมรับนะหรือยังไงครับเราประสานงานกันตรงนี้ยังไงครับในทางปฏิบัติ
คือเป็นอย่างนี้ครับคือทางจังหวัดครับต้องขอบคุณทางท่านผู้ว่าวิเชียรนะครับ ท่านประสานทุกอำเภอครับเวลาว่า ถือว่านะครับที่ว่าอย่างลำตะคองลำพระเพลิงจะปล่อยน้ำออกมาอย่างเงี้ยท่านจะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าเลยครับทางอำเภอเราก็แจ้งเตือนต่อเตรียมสถานการณ์ว่าจุดไหนที่ซุ่มเสี่ยงที่สุดที่ว่าน้ำมาปั๊บซุ่มเสี่ยงที่สุดเนี่ย
ครับ อืม
เราจะมีกระสอบทรายไปกั้นมีอาจจะมีบอกให้ชาวบ้านอาจจะต้องเคลื่อนย้ายมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยครับ ถือว่าเป็นการประสานงานโดยรวดเร็วอยู่ครับ
ต้องรู้ว่าน้ำจะมาตอนไหนยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีการคาดการณ์ล่วงหน้าเลยครับ
มาตรงเวลาไหมบอกว่าอีกกี่ชั่วโมงหรือว่าวันไหนน้ำจะมานี่มาตรงตามนั้นแล้วชาวบ้านพอแจ้งแล้วชาวบ้านร่วมมือดีไหมครับว่าจะต้องยกเข้ายกของหรือว่าเตรียมตัวเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับที่ผ่านมาเวลาทางส่วนกลางหน่วยเหนือผมนะครับแจ้งมาเนี่ยตรงเวลาเป๊ะทุกอย่างเลยครับ แล้วเวลาผมประสานทางกำนันผู้ใหญ่บ้านลงที่พื้นที่เนี่ยเขาร่วมมือดีทุกอย่างครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าพื้นที่อำเภอพิมายเนี่ยประสบปัญหาน้ำท่วมค่อนข้างบ่อย
อืม
นะครับส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เนี่ยทางผู้นำหมู่บ้านทางอำเภอเองแล้วก็ส่วนราชการอื่นๆเนี่ยเราเตรียมตัวล่วงหน้าแล้วครับว่าคาดการณ์ว่าช่วงเดือนนี้เดือนไหนน้ำเข้ามาเนี่ยเราจะเตรียมการล่วงหน้าเวลาน้ำมาปั๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ลดความเสียหายลงได้ในระดับหนึ่งครับ
อืมซึ่งก็ชาวบ้านก็จะรู้ด้วยที่ตั้งมันเป็นอย่างเป็นที่ราบลุ่มใช่ไหมทั้งนั้นที่น้ำมันต้องผ่าน
ใช่ครับที่ราบลุ่มติดริมน้ำครับ
ติดริมน้ำด้วยนะครับยังมีอะไรเพิ่มเติมที่จะให้พี่น้องประชาชนร่วมกันหรือว่าต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ไหมครับท่านครับ
หนึ่งครับเครื่องอุปโภคบริโภคครับ
ครับ
ค่ะ
อันดับแรกที่ต้องการครับ สองเครื่องยังชีพที่จำเป็นนะครับอย่างที่เรียกถุงยังชีพนะครับอย่างพวกกระสอบทราย
ครับ
แล้วก็ยารักษาโรคอย่างเงี้ยครับต้องการด่วนครับ
ค่ะ
ถ้างั้นถ้ามีพี่น้องประชาชนฟังอยู่นะครับฟังท่านปลัดพูดตรงนี้แล้วอยากจะช่วยเติมเต็มส่งไปนะครับส่งไปทาง
ส่งไปช่องทางไหนอย่างไรบ้างคะ
จะติดต่อท่านได้ยังไงครับท่านครับติดต่อเบอร์อะไรครับ
เบอร์044ครับ
ครับ
471617ครับ
471617นะที่ว่าการอำเภอพิมายนะครับ
ครับโดยตรงเลยครับ
โดยตรงเลยนะฮะติดต่อท่านปลัด
ค่ะ
ครับผม
เศรษฐีนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากนะครับท่านปลัดครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะท่านปลัดเศรษฐีแพรกนัททีนะคะ
อืม